สวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีการตัดยางรถยนต์นะครับ โดย ช่างเต๋านะครับ สิงห์ทางโค้งนะครับ คนอื่นทำง่ายครับแต่มันทำยาก สู้ไหมอาทิตย์ อัดลง YouTube นะครับ แฟนคลับ เต๋า เอฟ ซี นะครับ เอาดึงเลย อืม เออ ดึงเปิดแผลก่อน อ่ะค่อยๆดึง อันนี้ดึงตามเส้น เนี่ยครับ ใช้เคียวนะครับ อันนี้มันสั่นครับ มันยังไม่ได้ถอนครับ
โอ้โห โอ้ย
มันยังไม่ได้ถอนครับนะดูนะครับนะ ค่าตัดยางเส้นละสองบาทครับประมูลไปแล้วครับ ยี่สิบบาทครับกักหนึ่งครับ เอาใจช่วยมาด้วยนะครับ
อารมณ์เลย
เออครับนะครับ เออใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบไปถอน ร้านเรายังอยู่ที่เดิมนะครับ เป็นกำลังใจให้มันด้วยครับ
ไปไม่เป็นแล้วครับ รึงเหรอวะ
ใจเย็น เองก็ค่อยๆดึงมาวะดึงมาที่ปึ๊บปึ๊บ อืม เออ ทำอะไรทำให้มีสมองไง อืม อืมกดไว้ อืม คนอื่นเขาทำง่ายครับ มันทำยากครับ ยังไม่ได้ถอน เอฟ ซี เต๋าคอยเสียก เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ฉายาเต๋าคอยเสียก เสียกนานแล้วครับ หาวิธี เย็บเอาคืนอยู่แต่หมอทำให้ไม่ได้ ทุลักทุเลครับ ไปดูมันนะครับ เอา ยี่สิบบาทเป็นตัวประกันแล้วนะครับ ได้หรือไม่ได้จะได้ถอนหรือไม่ได้ถอน โหนะครับ เสร็จไปสี่เส้นแล้วครับ เหลืออีกหกครับ